As the have the Q R code for easy scan.
โอเคนะอดใจรอทางอีกจักได้หนึ่งเนาะสำหรับในรุ่นต่อไปจะเป็นมวยพิเศษเนาะจะเป็นมวยพิเศษอดใจรอท่าจะเป็นการพบประเทศเนาะอดใจรอท่า และแขกที่มีเกียรติทุกๆท่าน เข้าสู่การแข่งขันของเราต่อสำหรับในค่ำคืนนี้ในการแข่งขันอยู่ณที่เวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬาหลักสองนครปากเซแขวงจำปาสักในรายการมวยลาวไฟท์ทัวร์นาเมนต์สองพันยี่สิบสี่ค่ำคืนนี้ยังมีมวยในรายการรุ่น หกสิบห้า กิโลอีก สอง คู่เป็นมวยคู่เอกซ้ำท้ายและต่อจากนี้จะเป็นคู่มวยพิเศษที่จะมาสร้างบรรยากาศในค่ำคืนนี้เอาละ
Ladies and gentlemen, welcome back to the Muay Lao Fight here in Champasak Province. And as we're preparing for the next match, we'd like to make an announcement. We have additionally two more matches in addition to a special V I P match coming up.
อาจารย์ตัดสินเทิงเวทีอาจารย์สมสง่าพิมพ์จันทร์กรรมการในคะแนนทั้งสามท่านท่านกรรมนาถกุลวงศ์ท่านแสงจันทร์ศรีวงศาและท่านวันไซกุดมพลท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีมวยคู่นี้เป็นมวยพิเศษมุมสีแดงขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับเพชรจำปา
In the red corner, with sixty-six matches, forty-nine wins, four draws, and three losses, เพชรจำปา สีโลสโลโคฟีโซเซโก
และนั่นคือนักมวยจากสปปลาวมุมสีแดงและอีกทีหนึ่งท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีมุมสีฟ้าขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับไบรอันมูล่าจากประเทศบราซิล
In the blue corner, with thirty fights, twenty-five wins, and ten losses, from Brazil, Brian Moura.
เอาละท่านผู้ชมเดินทางมาถึงมวย คู่พิเศษเนาะมวยนานาชาติ นักมวยจากสปปลาว น้ำหนัก หกสิบ กิโลเพชรจำปา สโลคอฟฟี่สอเซกอง พบกับมูรานักมวยจากประเทศบราซิล บราซิลนอกจากกีฬาบาเตะแล้วที่ว่ากีฬามวยนี่ก็โด่งดังและมีชื่อเสียงบราซิล
สำหรับเพชรจำปานี่เป็นนักมวยของเจ้าถิ่นนะ หรือว่าเป็นนักมวยอยู่ที่แขวงจำปาสัก บ้านเกิดเมืองนอนนี่ก็อยู่ที่ดอนตลาดนะเมืองจำปาสักแขวงจำปาสัก โอ้โหถือว่ามื้อนี้งานหนักสมควรเนาะเพราะว่าเดินทางโคจรมาพบกับนักมวยจากบราซิล เอาละ โอ้โห ตอนนี้อัดฉีดมาจากทางบริษัทขนส่งลาวดาวใต้ อ่าเพิ่นบอกว่า น็อกนี่ถือว่าให้สิบล้านไปเลยเนาะ โอ้ถ้าชนะให้ไปอีกห้าล้านเนาะสำหรับนักมวยจำปาสัก
บริษัทคุณคำบริษัท ลาวใต้และบริษัท แสงธิราชเนาะถ้าว่านักกีฬามวยลาวเนาะรับไปเลย โบนัสพิเศษสิบล้านกีบและถ้าว่าชนะคะแนนรับไปห้าล้านกีบนี่เป็นโบนัสอาชีพให้กับนักมวยลาวส่งเสริมมวยลาวให้ก้าวสู่ระดับโลกเนาะมวยลาวก้าวสู่ระดับนานาชาติ
เอาละท่านผู้ชมจับใส่หูสายตาไปถึงเวทีมวยคู่นี้มันแน่นอนเนาะเพราะว่านักมวยจากเบซิลกับบุธรรมดากัน นอกจากบานแล้วมวยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬา ที่ว่าสร้างชื่อเสียงขึ้นกัน อิมพอร์ตมาจากบราซิล วงในวงในแทงแทงโอ้โห
อ่า คีบคีบอ่าทักทายสบายดีก่อนนะอ่าสบายดีเนาะ
ทักทายแบบนักๆนวงๆแบบนี้เขาว่าจริงใจ
เพชรจำปาสโลคอฟฟี่สองเซกอง แขวงเซกอง ถือว่ามีสี่เมืองเนาะมีเมืองลำบางท่าแตงดาเก่งกาล
โอ้ถือว่าเพชรจำปานี่นักมวยจากทั้งแขวงจำปาสักเนาะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ฮะ
โอ้
ตามโปรแกรมขึ้นมานี่เป็นของเซกองเนาะสอเซกอง แต่ว่าไป เป็นคนที่ว่าแขวงจำปาสักแต่ว่าไปซ่อมอยู่ค่ายสอเซกอง
ว่ากันไปท่านผู้ชมทั้งเวที โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาเนาะสำหรับไบอันนี่ค่ายมวยของเพิ่นนี่ถือว่าอยู่ทั้งประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทย ถือว่าซ้อมอยู่สัง เวทีถือว่าค่ายมวยดัง
ทางไบรอัน
เอาละเอาละมาว่ากันนะปักหลักตั้งสู้อยู่ที่กลางเวทีเอาละไผ่เป็นไผ่ยังบางบอกยังบอกบ่ถึกเอาละยางเข้าหาทางด้านเพชรจำปาเพชรจำปาสโลคอฟฟี่สอใช้กองลูกหลานสาวแขวงจำปาสักทางด้านเพชรจำปากำเนิดเติบใหญ่อยู่ที่แขวงจำปาสัก
อ้าวนำทีเข้าหา
ยางเข้าหาฮูราฮูรานี่มาแบบโบย่าน้องมาจากบราซิลเอออิมพอร์ตจากบราซิลนี่มีมัดรบกวนอ่าแล้วเพชรจำปาย่างเข้าหาก็สนใจตั้งการสูงเพชรจำปาวางตีตีเข้าซ้ายฮะระวังระวังข้าแข้งขวาอ่าแยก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 ออกมาว่ากันไหม
ยึกยักเข้าหาจังหวะนี้ดันออกไปไบรอัน
อาจารย์เซเป้
เจ้า
สำหรับในคู่นี้บริษัทยอดยืมเพิ่นจะมอบเงินอัดฉีดถ้าว่าไผ่ที่เอาชนะได้จะมอบให้ห้าล้านกีบ
โอ้
ถ้าว่าเสียก็จะได้อีกสามล้านกีบ
เจ้าโอ
พร้อมกันนั้น้ถ้าหากว่าเพชรจำปาเอาชนะนอกได้บริษัททวีทรัพย์จะมอบให้สิบล้านกีบ
โอ้ ทวีศักดิ์
และยังบ่พอ
เจ้า
ถ้าหากว่าเพชรจำปาเอาชนะนอกได้บริษัท เอ ไอ ดี ซี มอบให้สามล้านกี
โอ้โห
บ
สุดยอดที่สุดของที่สุดนะโอ้โหอ่าบริษัททวีทรัพย์ก่อสร้างจำกัดผู้เดียวล้านกีบทวาสนะดอกเนาะอ่าทานสุขดาราโนรแสงและกระทางด้านทานพฤษภาภูมิสักนะประธานบริษัทเอเชียลงทุนพัฒนาและก่อสร้างจำกัดผู้เดียว เอ ไอ ดี ซี ให้สาวล้านกีบโอ้โหนี่แหละสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีน้ำใจหลั่งไหลมาเทมาอย่างบ่ขาดสายคนลาวสุขอยู่และส่งเสริมนักมวยลาวต่อไป
ยังบ่พออาจารย์เซเป้
เจ้า
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นักกีฬาเราถ้าหากว่าเพชรจำปาเอาชนะนกได้บริษัทใส่ที่ลาดและบริษัทลาวใต้มอบให้บริษัทละสิบล้านกีบ
มาแล้วมาแล้วใส่ทีแรกแล้วก็ลาวใต้เนาะ
ถ้าหากว่าเอาชนะธรรมดาก็ยังได้อีกห้าล้านกีบโอ้โห
อ่า ป้าเถอะ สุดยอดเนาะส่งเสริมมวยลาวให้ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติ
เอาละตอนนี้ถือว่ากำลังใจหลั่งไหลเข้ามาถือว่ามีความมั่นใจเพิ่มเติมเนาะ
เจ้า
ทางเพชรจำปา
เพชรจำปา
ว่ากันยกที่สองเริ่มต้น
เอาละยังได้อาชีพมาหลายแล้วอาจารย์เห็นได้หรือเปล่าทาง นี่ทางนั้นคือต้องขึ้นกับนักมวยเนาะเบิ่งว่าจะได้หรือบ่เงินอาชีพจากทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเพชรจำปา
ไบรอันบอกว่าต้องผ่านด่านตัวนี้ก่อน โอ้โห
เสียหลักเสียหลักซื่อๆเนาะล้มลงไปมูรา อย่างเขาหาเพชรจำปาหูปักศอกมูราที่วงในตีตีแล้วพลิกโอ้โห อ่าเทลงไป เพชรจำปาลูกในบ้านหวานในสวนของสาวแขวงจำปาสักเนาะเพชรจำปา จำปาสักเอกลักษณ์บ้านภูภูลาปากเซ กาเฟปากซองน้ำของต้นคอนสีพันดอนหรือนาง
แต่ว่าต้องผ่านด่านของไบรอันเนาะนักมวยที่บอกเลยเลยว่ามาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยซ้อมอยู่ที่กรุงเทพที่บ่ธรรมดาคือกัน งานหนักคือกันสำหรับเพชรจำปาแต่ว่ากำลังใจเพียบ
คู่นี่เป็นมวย ลาวกับไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
วงในวงในอะไรแทง
พบกันในน้ำหนักหกสิบกิโล ถือว่าหูข้างที่ว่าโบได้เปรียบเสียเปรียบเนาะ
บราซิลบ่
อาวุธถึงใกล้เคียงกันอาวุธใกล้เคียงกัน
โอ้ลาวบราซิลเด้อท่านผู้ชม
มวยคู่นี้เป็นมวย วี ไอ พี มวยพิเศษนะ ใน ตับศอกสั้นๆ เพชรจำปาที่เขาหาตัดลำโต ตัดลำโตไว้อันปักศอก
โอ้เกมเปิดเกมตีโอ้เสียหลักเข้าซ้ายขึ้นมูรามูราตีเข้าขวาเข้าขวาขึ้นอาระ ปักศอกมูรามูราจากบราซิลโอ้โห โอ้มาดิมาเป็นชุดต้องมูรา อาระเพชรจำปาว่าจะได้ป้องกันต้อง ลูกหลานเอา จับ เพชรจำปา
เอาละตอนนี้ ตีเข้าหาปักศอก บักลังปักทาง จับขาได้ พยายามเตะตามไปก่อนสำหรับแบรน จับขาได้ตัดลำโตเพชรจำปาวงในแทงแทงแทงโอ้โห
อ่าเพชรจำปาได้สองดอกเนาะ โอ้น้ำหนักหกสิบกิโล ใน สิบห้าปีก่อนเนาะ อ่าแล้วจะไม่ได้มากันไหมครับ ตีได้ป่ะที่มาตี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 โอ้โห สามดอกซ้อนเพชรจำปาโอ้โห
กองสมกองเสียนี่เลย
อ้าว
เพชรใหญ่
พิเศษไปกันนั้นเราสำหรับในคู่นี้ ถ้าหากว่าเพชรจำปาเอาชนะได้ แอล ดี บี จะมอบห้าล้านกีบ
อ่า
ถ้าว่าเพชรจำปาเอาชนะนอกได้ แอล ดี บี มอบสิบล้านแต่ถ้าหากว่ามุมฟ้าไบรอันเอาชนะได้ เจ ดี บี จะมอบห้าล้าน ถ้าหากว่าไบรอันเอาชนะนอกได้ เจ ดี บี จะได้มอบสิบล้านกีบ
น้ำใจไหลมาเทมาอย่างบอกขาดสายโอ้โห
เปิดยกที่สอง
เปิดยกที่สอง มิวสิกอ่า นี่ว้าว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 
ຖືກໃຈກອງເຊຍເປັນພິເສດເນາະ ສຳລັບນ້ອງສາວມີປ້າຍຂອງເຮົາ.
เอาละเตรียมจะปล่อยตัวยกสุดท้ายเนาะน้ำหนัก หกสิบ กิโลในเสาปีหลังเนาะต้องนึกถึงนักกีฬามวยสีดังของจำปาสักเนาะ ขาวน้อยแดนจำปา หกสิบ กิโลตัว โบหาคู่ต่อสู้ยากเนาะสิบห้าปีสามปีขึ้นหลังอาจารย์คารมน้อยแดนจำปา เอาละมาเมืองเพชรจำปาในยุคปัจจุบันนะว่าจะได้เพชรจำปานักมวยลูกหลานสาวแขวงจำปาสัก
บ้านลานในสวนเวทีบ้านดอนตลาด ตีเข้าหาแล้วตอนนี้ตั้งลำโตไอ้กระเตะสวนขึ้นกันโอ้ตอนนี้เขาอย่างเงี้ย
ต้องใส่แถวอย่างไม่เนาะ ยกสุดท้ายเนาะ มวยคู่พิเศษมวยระดับนานาชาติ โอ้เราเป็นความภาคภูมิใจของคนลาวเนาะสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง มวยลาวไฟอยู่ที่นครปากเซแขวงจำปาสักเอาละว่าจะไหนที่มาตี ตีอ่าเพชรจำปาตีมาได้เข้าสองดอก
จะมาพยายามที่เข้าหาวงใน เราพยายามจะถอยตั้งรับ ตีเข้าหา เอ๊ะตอนนี้หุยก้านคอมีเข่าเสริมโอ้ศอก เอาแล้วตอนนี้มีโป้สั้นก็พอ
เอาลอย เข่าลอยของเพชรจำปานี่
เข่าลอยนี่บ่คือไม้ลอยนะอาจารย์ ไม้ลอยนี่มันม่วนนะ
ยังเปิดเกมยังหาบูราบูราจากบราซิล ปัดมาตบไปเตะตัดลุม อย่างหาโบสนใจนะเพชรจำปาเด้อ ปักศอกเตะขวา ปัดโกงของบูราโอ้อันตรายนะการจะต้องทางด้านเพชรจำปา ตีได้ตีไป กระดูกสมองดินถือว่าใกล้เคียงกันนะบูรากับเพชรจำปา
ผู้ชมผู้เชียร์นี่เต็มสนามแล้วตอนนี้เนาะ เอาละกรรมการให้สัญญาณ ยางต่อเดินเข้าหา
เป็นมวยไส้สติปัญญาเนาะเพชรจำปา เป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะสองว่าเอาตัดลำโตมัดทั้งสองของบูราเพชรจำปายังหาเตะ โอ้ มัดหุบซ้ายนะไอ้ เอาละตามไปตามตีตามไปตามอาวุธตามไปตามอาวุธแย่แย่แย่
เจ้าไหวหรือบ่อาจารย์เซเป้
เจ้า
ถ้าว่าเพชรจำปาเอาชนะนกได้บริษัททวีทรัพย์มอบให้ห้าสิบล้านกีบ
โอ้โห
ห้าสิบล้านกีบตอนนี้ มีกระตุ้นยังให้กับทัพเพชรจำปาหรือเปล่า อัดฉีดหนักๆแบบนี้บริการผู้สนใจยากเข้าหา
เอาละยกสุดท้ายแล้วสามสิบวินาทีสุดท้าย
ยังเบิ่งบ่ออกบอกบ่ถึง
ต้องต้องบุกต้องลุยต้องเปิดเกมลุย และนี่คือภาพเจ้าหน้าที่การนำขั้นสูงและกับประธานสมาคมมวยลาวแห่งชาติการนำขั้นสูงของ ทางแขวงจำปาสัก ตามชมการแข่งขันอยู่ในเวทีมวยชั่วคราวอยู่ที่สนามกีฬาแขวงจำปาสัก ผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี โอ้โห สุดยอดเลย นี่เล็กหนักกล้องนะเอ่อสาวๆ
หมดยกสุดท้าย
ขอเสียงตบมือชมเชย มันมันท่านผู้ชม รอถ้าผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ เพื่อเดียวผู้ผล ก่อนจะได้รับการตัดสินเนาะขอเสียงขอเสียงตบมือชมเชย
Another round of applause and a very exciting match among these two giants. And as mentioned, there's been some excitement coming in because there are a lot, lot more incentives that are coming in.
ขอบใจมิสเตอร์คำลาเนาะผู้บรรยายภาษาอังกฤษ เอารอทางการสู้มือ ผู้ชนะได้แก่มุม แดง Red Corner.
The winner in the corner, Phet Champa, Slow Coffee, Seiko.
สีแดงชนะเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ถือว่าชนะคะแนนไปเนาะสำหรับเพชรจำปา
อยู่ต่อก่อนเลยเนาะอยู่ต่อก่อนครับโบนัสก่อนเนาะ อยู่ต่อก่อนเลยเนาะอยู่ต่อกันครับโบนัสเลยเนาะเพราะว่า ถ้าหากว่าเอาชนะได้เนาะทาง เอ ไอ ดี ซี จะมอบให้เลยเนาะ เอ ไอ ดี ซี เนาะมอบไปเลยสามล้านกีบ
And for the special bonus, A I D C contribute twenty million kip.
ตอนนี้น้องนาอยู่หลักสองสนามกีฬาเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นมื้อเพิ่นกะเกียมที่จะเปิดงานเนาะ
ทวีทรัพย์มอบ
ปีท่องเที่ยวลาว
สิบล้านกีบ
จะมีคอนเสิร์ตเด้อ นี่ เอฟ ซี น้องนาอยู่พี่เด้อสบายดี
Tavisa
โดย
bonus for ten
โอ้ก็จะมีหมองนางจังซี่เนาะ มื้ออื่นเพิ่นเปิดงานเวลาห้าโมงท่านผู้ชมห้าโมงแลงเนาะ
And
อ่ะ มื้อนี้น้องนาก็ได้มาย่างดินเบิ่งบรรยากาศเพิ่นกะเกียมงาน แล้วก็มื้อนี้เพิ่นมีตีมวยเนาะ เข้าชมฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็นั่งดินแบบนี้ได้เนาะ
And Thavisap
อ่า
donate ten million
เชิญตัวแทนจากบริษัททวีทรัพย์ขึ้นมอบเลยนะ มอบให้กับทั้งเพชรจำปาอีกสิบล้านกีบ
สนามกีฬาปากเซท่านผู้ชม อ่ะ ตอนนี้น้องนากำลังย่างกลับเนาะ สำหรับไลฟ์สดมื้อนี้น้องนาจะปิดเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี